ไฝหรือขี้แมลงวันที่อยู่ตรงบริเวณตรงกลางระหว่างคิ้ว หรือเรียกว่าเป็นตำแหน่งดวงตาที่ 3 เป็นไฝแห่งความโชคดีเกี่ยวกับการงานหรือชีวิตส่วนตัว โดยเฉพาะมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต เช่นการเลื่อนตำแหน่ง การเปลี่ยนแปลงด้านการงานที่นำมาสู่ความสำเร็จ หรือการเริ่มต้นที่ดี ไฝบริเวณนี้เรียกว่าวังอำนาจ หรือตำแหน่งแห่งโชคลาภส่วนตัว หากมีไฝบริเวณนี้ จะส่งผลให้ก้าวหน้าในอาชีพ มีความมั่นคงในชีวิต และได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ไฝในตำแหน่งนี้ยังบ่งบอกถึงความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดี มีเสน่ห์ในสายตาของคนรอบข้าง และมักได้รับความช่วยเหลือในยามที่ต้องการ หากไฝมีสีดำเข้มหรือแดงสด บ่งบอกถึงความโชคดี การได้รับโอกาสที่ดีในชีวิต และความก้าวหน้า หากไฝสีจางหรือผิดปกติ หมายถึงอุป